ถึงเวลาแล้วที่จะปลุกยักษ์ในตัวคุณให้ตื่น ด้วยสำนึกรู้คุณแผ่นดิน
ประเทศไทย อยู่ในกำมือของพวกเราทุกคน ใครๆก็บอกว่ารักประเทศไทย ทุกคนมีสิทธิ์เลือกที่จะเป็นผู้นำหรือผู้ตาม แต่ทำไม ต่างฝ่าย ต่างก็ยื้อแย่งกันไปมา สิ่งที่เหลือ คือความเหนื่อยล้าและอ่อนแอ จะดีกว่าไหม ถ้าพวกเราทุกคนยอมรับซึ่งกันและกัน จับมือกัน ช่วยกันพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยคำว่า เรารักประเทศไทย